ค่ะ ประสานกันแบบนี้นะ หลังจากนั้นยกขึ้นค่ะเหนือศีรษะ เทคนิคที่คุณจะต้องรู้ก็คือการที่คุณยกแขนขึ้นแบบนี้ คุณไม่เกร็งไหล่ทั้งสองข้างนะคะ คุณจะต้องปล่อยให้ไหล่สบายๆ ใช้ความรู้สึกไปจับที่ไหล่ทั้งสองข้างบอกว่าไหล่จะต้องสบายๆผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันแขนทั้งสองข้างให้ถูกยืดเหยียดขึ้นไปเหมือนกับมีใครมาดึงแขนของเราไว้ ในขณะเดียวกันนี้ไหล่ก็ยังผ่อนคลายนะอยู่ในท่านี้สักครู่ค่ะ หลายคนที่ไหล่ติดไหล่ตึงนะคะ ก็อาจจะยังทำท่านี้ได้ไม่เต็มที่ไม่เป็นไรนะหลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆวาดแขนลงมาช้าๆวาดแขนลงมาช้าๆค่ะ หลังจากนั้นให้ยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ ยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะนะ แล้วแขนซ้ายค่อยๆถอยไปด้านข้างลำตัวช้าๆลำตัวค่อยๆไปทางด้านซ้ายช้าๆค่ะ ลำตัวยังตั้งตรงนะ แต่เอนไปทางด้านซ้ายค่ะ ถ้าใครสามารถที่จะวางข้อศอกได้วางลงไปที่พื้นนะทำได้แค่ไหนไม่เป็นไรเลยนะคะ เอาเท่าที่เราทำได้ครูเองก็ยังตึงนะเนี่ยไม่ได้ฝึกนานนะคะแขนไม่คว่ำนะคะ หลังจากนั้น ให้เงยหน้าขึ้นมองแขนทางด้านขวาค่ะ คุณจะรู้สึกตึงบริเวณนี้มากเลยนะคะ คุณจะรู้สึกตึงบริเวณด้านข้างลำตัวด้านขวามากๆ ให้อยู่กับความตึงนั้นสักครู่ 3 2 และ 1 ค่อยๆยกตัวขึ้นมา กลับกันนะคะ ยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ แขนขวาค่อยๆวางลงไปด้านข้างลำตัว หลังจากนั้นใช้มือนะคะไต่ไปทางด้านขวา ไต่ลงไปเรื่อยๆค่ะ ในขณะเดียวกันลำตัวก็ตามลงไปนะ ตอนนี้คุณจะกลับมาเปลี่ยนเป็นตึงทางด้านซ้ายแล้วใช่ไหมลำตัวด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่บั้นเอวไล่มาถึงด้านข้างลำตัวเนี่ยจะรู้สึกตึง ตึงไม่เป็นไรนะคะ ตึงให้รู้สึกว่าตึง อยู่กับลมหายใจตรงนี้สัก